จ้า เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คน มื้อนี้พามาเบิ่งเห็ดอีกเนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งเห็ดอีก มื้อนี้วันจันทร์ เจอแล้วจ้าดอกหนึ่ง อันที่ปล่อยไว้มื้อนั้นแหละ ที่ปล่อยไว้มื้อนั้นนี่มันเลอะ มันใหญ่แล้ว นี่เหลือดอกน้อยๆ เอาไว้ก่อน เหลือดอกน้อยๆ เอาไว้ก่อน นี่ดอกหนึ่งจ้ะ มีฮอยคนเก็บคือกันนะ เห็นมีฮอยเขาเจ้าปาดตีนไว้ เขาเจ้ามาเก็บคือกัน ดอกงามๆ ดอกงามๆ เลยจ้า ดอกงามๆ เลย มีฮอยคนมาเก็บคือกันเด้ ฮอยเขาเจ้าปาดตีนไว้ ฮอยที่เขาเจ้าปาดตีนมันทิ้งไว้ ต้องเบิ่งดีๆ จ้ะ ถ้าเบิ่งบ่ดีแนมบ่เห็น เพราะว่าสีมันคือกันกับใบไม้เลย นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่ สีมันคือกันเลยกับใบไม้ ต้องเบิ่งดีๆ ถ้าเบิ่งบ่ดีบ่ฮู้เลยว่าเป็นเห็ด ต้องเบิ่งดีๆ จ้ะสี เพราะว่าสีมันคือใบตองเนาะ สีเดียวกันเลยกับใบตอง แนมบ่ค่อยเห็น ต้องเบิ่งดีๆ นี่ดอกหนึ่ง ต้องเบิ่งดีๆ จ้ะ ถ้าบ่เบิ่งดีๆ บ่เห็นเลย แนมบ่เห็น เห็ดผึ้งเกาลัด อันนี้นะ กินได้จ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดอีหยังล่ะเนาะ ลืมชื่อ เห็ดอันนี้กำลังเริ่มออกแหมเพื่อน มันหนาว ลืมชื่อเห็ดหยังเนาะ เห็ดมันปูบ่ เขาเอิ้นเห็ดมันปูติ ลืมชื่อ ยังดอกน้อยๆ อยู่เลยนี่ ยังบ่ทันได้ใหญ่ กำลังเริ่มออก กำลังเริ่มออก โอ้ย โทรศัพท์กะดัง มันบ่มีสัญญาณ โอ้ย กำลังเริ่มออกเต็มเลย เห็ดผึ้งอันนี้กำลังออกจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งอันนี้กำลังออก เห็ดผึ้งหวานยังบ่ทันได้เห็นเลยจ้ะ เห็นดอกเดียว ดอกงามๆ เลยจ้ะ